เรื่องแรกที่ผมต้องเล่าเลยนะครับผมก็เรียกว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงนิดนึงนะครับผมคือมันมีวันหนึ่งเนี่ยผมไปผับนะครับผมเพื่อนผมเนี่ยเพิ่งซื้อ Note 20 Ultra มาแบบเครื่องนี้เลยสีชมพูแบบนี้นะครับผมNote 20 Ultra ตัวนี้เนี่ยก็ติดฟิล์มนะครับผมเขาก็ติดฟิล์มกาว UV เนาะวันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเมานิดนึงนะครับผมเมามากเลยไม่ได้เมานิดนึงเมามากเลยนะครับผมก็เพื่อนผมก็ไปอ้วกในห้องน้ำนะครับปรากฏว่าNote 20 Ultra ไหลลงไปในส้วมนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้เป็นไรนะครับผมเพราะมันกันน้ำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้พวกของเหลวต่างๆ ที่มันอยู่ในส้วมอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่เข้าไประหว่างตัวฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดได้ว่านะครับผมหลายๆแบรนด์ตอนนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อแบบแบรนด์ถูกหรือแบรนด์แพงแบรนด์ใหญ่ๆก็ตามเองเนี่ยเขาก็จะมีกาว UV เป็นของเขาเองนะครับผมแล้วก็มีเป็นกระจกกาว UV ของเขานะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่านะครับผมกาว UV ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับผมกับคนที่ต้องการจะไปลงน้ำนะครับผมต้องการจะไปเล่นในน้ำนะครับต้องการที่จะไปเล่นสงกรานต์แบบไม่ต้องปิดอะไรเยอะอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ต้องการความเนียบระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่ากาว UV เนี่ยหนึ่งเลยนะครับคือมันกันน้ำนะครับผมคุณลงไปในน้ำคุณลงไปว่ายน้ำนะครับผมสาดเกลือสาดคลอรีนอะไรพวกนี้นะครับผมหรือแม้แต่จะเอาเบียร์ราดหรือจะเอาแป้งถูหรือจะยังไงก็ตามจะล้างน้ำนะครับผมจะเละเทะขนาดไหนจะให้มันอิลุงตุงนางขนาดไหนเนี่ยครับตรงกาวระหว่างตัวฟิล์มกับตัวหน้าจอเนี่ยมันจะไม่ออกจากกันนะครับผมมันจะไม่เกิดการละลายเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเหมาะมากๆนะครับผมกับคนที่แบบกลัวตกอะไรเงี้ยแต่ว่าซุ่มซ่ามหน่อยนะครับผมชอบไปโดนน้ำชอบไปวางบนพื้นอะไรเงี้ยชอบแบบน้ำสาดอะไรพวกเนี้ยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ตกไม่ได้อะไรนะครับผมซึ่งผมย้ำอย่างนี้ด้วยนะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อของยี่ห้อไหนก็ตามนะครับจะเป็นยี่ห้อ Hi-Shield แบบนี้นะครับผมหรือจะยี่ห้ออื่นอะไรก็ตามนะครับผมทุกตัวเนี่ยมันจะมีความบางสูงนะครับผมเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับผมไอ้รุ่นที่ตัวฟิล์มกับกาว UV จะติดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่มันมี fingerprint scanner นะครับผมที่ฝังอยู่ใต้จอเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูล Samsung นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Note 10 S 20 Ultra Note 20 Ultra อะไรพวกเนี้ยนะครับผมมันก็จะมี fingerprint scanner อยู่ข้างใต้นะครับผมความชิดระหว่างตัวหน้าจอกับตัวฟิล์มนะครับผมทำให้มันสามารถสแกนนิ้วได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแม่นยำมากขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณไม่เชื่อนะครับผมถ้าเกิดคุณติดฟิล์มธรรมดาอยู่ตอนนี้นะครับผมที่เป็นกาวติดไปเฉยๆนะครับผม คุณลองสแกนนิ้วดูนะครับผมคุณจะสังเกตเห็นว่านะครับมันใช้งานค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับผมแล้วก็กดหลาย ๆ ทีด้วยนะครับกว่ามันจะเข้านะครับผมหรือไม่คุณก็ต้องกดแรงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับกาว UV แบบนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็นจุดแข็งมากๆของกาว UV ก็คือว่านะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Note 20 Ultra ตอนนี้นะครับผมมันออกมาแบบเป็นจอ curve นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีปัญหากับจอ curve หมดนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อฟิล์มนะครับผมแล้วก็มันเป็นฟิล์มแบบแปะไปเฉยๆอะไรพวกนี้นะครับผมไอการที่มันมี curve การที่มันมีอะไรเนี่ยมันทำให้มันมีฟองอากาศได้ง่ายมากๆนะครับผมคุณไปถูอะไรนิดหน่อยนะครับผมคุณเอาออกจากกระเป๋าเนี่ยดีไม่ดีมันเปิดแล้วนะครับผมพอข้างๆเปิดปุ๊บเนี่ยฟองอากาศก็เข้าไปในจอของคุณอย่างเงี้ยครับส่งผลแบบคุณก็ต้องมานั่งติดใหม่นะครับผมหรือคุณก็ต้องมานั่งรีดใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณโชคร้ายหน่อยก็แบบมีของเหลวเข้าไประหว่างกลางเลยอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกว่าสร้างปัญหามากๆนะครับผมเกี่ยวกับจอ curve นะครับก็สำหรับทุกท่านนะครับผมที่เป็นลูกค้า Hi-Shield อยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าคุณจะซื้อโทรศัพท์เครื่องไหนมานะครับผมเครื่องใหม่เครื่องเก่าอะไรเงี้ยก็ติด Hi-Shield มาโดยตลอดนะครับผมหรือว่าเชื่อมั่นในแบรนด์ Hi-Shield อะไรพวกนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อตามช็อปไปซื้อตามร้านทั่วไปนะครับผมเขามีเยอะแยะมากมายนะครับ Hi-Shield นี่เขาเป็น partner เยอะแยะนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อกาว UV ของเขานะครับผมโดยเฉพาะรุ่น Galaxy Note 20 Ultra ตัวนี้เนี่ยมันจะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,590 บาทนะครับผมซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับผมแล้วอีกอย่างที่ผมแนะนำก็คือว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะซื้อ Note 20 Ultra นะครับผมหรือรุ่นอะไรก็ตามที่เป็นกล้องใหญ่ๆอะไรพวกนี้อยู่ข้างหลังนะครับผมแนะนำให้คุณซื้อพวก Camera Protector ไปด้วยนะครับผมจะเป็นฟิล์มหรือจะเป็นกระจกเองก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณซื้อฟิล์มกันกล้องแยกนะครับผมราคามันอยู่ที่ 290 บาทนะครับผมรวมๆแล้วคุณซื้อ 2 ชิ้นนะครับผมมันเป็น combo กันเนี่ยมันจะราคาประมาณ 1,800 กว่าบาทนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากได้ส่วนลดก็ไม่ยากนะครับผมแค่แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับผมสมมติว่าคุณดู YouTube อยู่นะครับผมแคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะครับผมแล้วก็ไปสั่งของในแฟนเพจของเขาใน Facebook นะครับแค่เอาหน้าผมให้เขาดูนะครับว่าเนี่ยคุณมาจากคลิปนี้นะครับผม2ตัวนี้นะครับผมจากราคา 1,800 กว่าบาทเนี่ยครับผมมันจะลดไปเหลือ 1,200 ทันทีนะครับผมลดไปประมาณ 600 บาทเลยนะครับแค่คุณแคปเอาหน้าผมให้เขาดูอะไรพวกนี้นะครับเขาก็โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาลดให้นะครับผมก็เรียกว่ามันมี combo ที่ดีมากๆนะครับผมคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัว Note 20 Ultra เองนะครับผมคือตัวเครื่องมันมีปัญหาที่ว่านะครับผมมันจะมีความร้อนที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับผมซึ่งจากที่ผมลอง test มาแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นห้องแอร์ปกติไม่เป็นไรนะครับผมแต่ออกไปข้างนอกนะครับผมหรือใช้แอปพลิเคชันอะไรแบบว่าเป็น 2 จออะไรเงี้ยเริ่มจะมีความอุ่นค่อนข้างจะสูงนะครับผมยังไม่ได้ใส่เคสยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมแล้วก็หลายๆครั้งนะครับผมหลายๆคนชอบเล่น ROV ในห้องน้ำนะครับผมชอบเล่นเกมในห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่ทำงานห้องน้ำที่ออฟฟิศห้องน้ำที่โรงเรียนนะครับผมห้องน้ำที่บ้านเองก็ตามนะครับผมที่เขาไม่ได้มีแอร์อะไรพวกนี้นะครับมันมีอาการเครื่องร้อนจน frame rate ตกนะครับผมก็ขอให้ทุกคนระวังด้านนี้ด้วยนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมว่ามันมีความร้อนค่อนข้างจะสูงนะครับ ถามว่าตัวเคสเนี่ยมันใส่ได้ไหมมันใส่ได้นะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะติด ฟิล์มกาว UV เองก็ตามนะครับผมคุณติดฟิล์มมาแล้วเนี่ยมันใส่เคสได้สบายๆนะครับผมมันไม่มีการดันไม่มีการอะไรเลยนะครับอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมว่าฟิล์มกาว UV เนี่ยมันมีข้อดีที่ว่านะครับมันค่อนข้างจะแนบชิดมากๆกับตัวหน้าจอของคุณเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลอกออกเนี่ยมันไม่ทำให้หน้าจอคุณมี damage ด้วยนะครับผมหน้าจอคุณจะแบบไม่เป็นรอยหน้าจอคุณจะไม่เป็นคราบอะไรเงี้ยมันเอาออกสบายๆนะครับผมคราวนี้นะ Hi-Shield เขาก็มี solution ของเขานะครับก็คือว่าไอตัวเคสเนี่ยบางทีมันทำให้เครื่องร้อนเกินไปใช่ไหมครับผมมันอาจจะมีส่งผลให้ต่ออุณหภูมิของเครื่องได้นะครับผมเขาก็เลยทำเป็นตัวกันแปะข้างหลังตรงนี้นะครับผมเป็นฟิล์มแปะข้างหลังเนาะซึ่งไอฟิล์มเนี่ยถามว่ามันจะหนาแน่นมันจะแข็งแรงมันจะแบบกันกระแทกมันจะกันทุบอะไรถ้าตัวเคสไหมนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่นะครับผมสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ต้องอยู่ในสถานการณ์ร้อนตลอดเวลานะครับผมบางทีคุณอาจจะต้องทำงานแบบ outdoor นะครับผมบางทีคุณต้องทำงานแบบเป็นช่างภาพอะไรเงี้ยตากแดดอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็กลัวแบบเครื่องมันจะร้อนเกินไปถ้าเกิดคุณใส่เคสอะไรพวกนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับผมการแปะฟิล์มเนี่ยช่วยได้มากเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ว่ามันกันรอยได้ดีนะครับผมมันยังกันกระแทกได้ระดับหนึ่งด้วยนะครับผมรวมถึงแล้วเนี่ย overall นะครับผมมันยังไม่ทำให้เครื่องคุณร้อนจนเกินไปนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมไม่แนะนำให้คุณแปะฟิล์มแล้วก็ใส่เคสเข้าไปอีกทีนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะร้อนมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้คุณเลือกอย่างไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมซึ่งการมี solution แบบนี้มันก็ดีนะครับผมยิ่งเป็นตัว Hi Shield Full Back Body แล้วเนี่ยครับผมมันจะแบบค่อนข้างจะครอบเครื่องดีมากๆเลยนะครับผมมันแปะเนียนนะครับผมมันแปะตรง curve เครื่องพอดีเลยนะครับผมกาวค่อนข้างจะเหนียวมากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแน่นหนานะครับเวลาคุณแปะแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเอามือไปสะกิดสะกิดเนี่ยมันไม่ออกแน่นอนนะครับผมเป็นฟิล์มข้างหลังเนี่ยค่อนข้างจะเนียนมากๆเลยด้วยนะครับผมแล้วก็ curve ตามเครื่องอะไรๆพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ spoil เล็กๆไว้แล้วกันนะครับผมในคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะมารีวิวตัว Galaxy Note 20 Ultra นะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมกับคนที่ใช้มือถือแบบจริงจังนะครับผมหรืออาจจะแบบใช้หากินเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น game caster อะไรพวกนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe ช่องผมไว้เลยนะครับผมทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปนั้นเลยนะครับและคำถามสำคัญต่อมาก็คือว่านะครับพี่ผมไม่อินกับกาว UV เลยนะผมไม่เห็นความการใช้งานของมันนะครับผมไม่ได้ไปลงน้ำนะครับผมแต่ผมเป็นคนซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยชอบแบบว่าทำเครื่องหล่นบ่อยๆนะครับผมหรือว่าแบบ ชอบแบบเวลามีปัญหาอะไรก็ปาเครื่องอะไรพวกนี้นะครับทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับพ่อแม่เนี่ยปาเครื่องอะไรพวกนี้นะครับผมกาว UV เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับท่านนะครับผมท่านเหมาะเป็นฟิล์มกระจกมากกว่านะครับคราวนี้เนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับว่ามันจะต้องสแกนนิ้วดีไหมมันจะต้องกันน้ำดีไหมนะครับผมขอแค่ว่ามันแข็งแรงก็พอนะครับซึ่งไอตัว High Shield Tempered Glass ตัวนี้นะครับผมมันก็แข็งแรงระดับ 9H อยู่แล้วนะครับผมเป็น standard แบบทั่วโลกนะครับผมความแข็งแรงระดับนี้นะครับหลายคนเคยใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทุบการตีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการหล่นเองพวกนี้มันก็จะ protect เครื่องได้ดีมากๆนะครับผมดีกว่าตัว UV อีกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวกระจกเนี่ยมันหนากว่านะครับผมแล้วก็ติดง่ายกว่าด้วยนะครับผมรวมถึงราคามันยังถูกกว่าด้วยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะแบบอาจจะแบบดูไม่สวยนะครับผมไม่ได้เนียนกริบอะไรขนาดนั้นนะครับผมลงน้ำอาจจะมีอาการแบบว่ากาวหลุดได้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าทุกท่านเป็นแบบเพื่อนผมก็อาจจะโทรศัพท์ตกลงไปในส้วมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไอ้รุ่นนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมแต่ผมมองว่าการใช้งานปกติการใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดีมากๆนะครับผมแล้วก็ราคามันก็น่าจะต่างกับตัว UV เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษทุกท่านตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็เอาหน้าผมให้เขาดูแล้วขอลดเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น standard นะครับผมมันไม่ได้ร่วมโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับผมไม่เหมือนกับตัว UV กับตัว ฟิล์มกล้องตัวใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมที่เขาต้องการที่จะ combo กันนะครับผมเป็น full protect เต็มเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงนะครับผมคราวหลังเนี่ยผมสัญญาเลยนะครับว่าทุกตัวเนี่ยมันจะต้องลดหมดนะครับถ้าเกิดคุณเอาหน้าผมให้เขาดูอะไรพวกนี้นะครับผมสัญญานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันลดแค่ combo เดียวนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไอตัวนี้ราคามันไม่ได้แพงอะไรนะครับผมซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าตัว High Shield ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับก็คือการมี texture ของกระจกเนี่ยค่อนข้างจะลื่นมากๆนะครับซึ่งจากที่ผมลองเล่นมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอลื่นจอฝืดนะครับผมจอแก้วด้านจอแก้วสักๆอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งไอ้ texture พวกนี้มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมมันก็แล้วแต่คนแบบถนัดด้วยนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วผมแยกเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นเกมนะครับผมเช่นเกม ROV นะครับผมเกมMarvel อะไรสู้ๆกันนะครับผมเกมนี้มันเป็นแบบพวกวางแผนต่างๆนะครับผมเกมเป็น MOBA ต่างๆเนี่ยส่วนตัวผมมองว่านะครับผมตัวที่มันมีความลื่นค่อนข้างจะสูงนะครับผมถ้าเกิดฟิล์มมันลื่นสูงนะครับผมฟิล์มมันแบบค่อนข้างจะแบบทำให้นิ้วคุณลื่นได้เร็วพวกนี้มันจะทำให้ใส่ skill ได้ค่อนข้างจะแม่นขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าคุณแค่ตวัดตวัดไปนะครับผมเวลาที่คุณเล่นเกมพวก ROV อะไรพวกนี้นะครับผมมองว่าเวลาที่คุณสะบัดต่างๆนะครับผมเกลี่ยนิ้วใช่ไหมครับผมลูดนิ้วเร็วๆนะครับผมเปลี่ยนทิศทาง skill เร็วๆอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้แต่ตอนที่นะครับผมมี assassin จะมาฆ่าคุณแล้วนะครับผมมีพวกแพนด้าพวกอะไรพวกลิงอะไรพวกนี้จะมาทุบคุณตายแล้วใน combo เดียวอะไรพวกนี้มันจะเกิดสัญชาตญาณใช่ไหมครับผมคุณก็จะแบบปัดนิ้วไปอย่างเร็วๆอะไรพวกนี้ส่วนตัวผมมองว่าฟิล์มพวกนี้มันทำได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับพวกแบบผิวลื่นๆผิวเรียบๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันทำให้คุณ cast พวก skill ได้เร็วนะครับผมแต่มันไม่ค่อยเหมาะกับพวกเกมพวก PUBG หรือ Call of Duty Mobile เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยมันต้องเน้นความนิ่งในการยิงนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะเล็งก็ตามอะไรพวกนี้ซึ่งไอ้พวกนั้นก็จะเป็น texture อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบไปนะครับบางคนก็อาจจะชอบจากสากบางคนก็อาจจะชอบแบบเอียดเอียดหน่อยนะครับผมบางคนชอบแบบว่าฝืดๆหน่อยอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ผมมองว่าไอ้สองแบบนั้นนะครับผมมันดีมากๆกับเกม FPS นะครับมันจะทำให้คุณยิงปืนนิ่งๆขึ้นนะครับผมยิ่งในเกม PUBG เนี่ยโอ้โหมันยิงกันที่แบบกี่เมตรไม่รู้ไกลๆอะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องคิดด้วยนะครับว่าทุกท่านใช้งานกันยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณพูดถึงการใช้งานปกตินะครับไม่ว่าคุณจะเป็นการเลื่อน IG เลื่อน Facebook นะครับผมใช้งานประจำวันตอบเมลตอบนู่นสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอะไรพวกนี้ยังไงนะครับผมไอ้ texture แบบผิวเรียบๆลื่นๆเนี่ยก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ experience ดีขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเลือกโทรศัพท์กันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับผมเลือก accessory ที่เข้ากับมันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Oh, you meant the world to me.